แอบไปดูอาหารข้างนอกมาแล้วนะคะ ว่าที่พาราณสีเนี่ย ช่วงนี้มันมีอาหารนอกบ้านอะไรบ้าง ทีนี้ก็เป็นอาหารในงานแต่งบ้างค่ะ ตามที่เห็นเลยนะคะ พื้นๆ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ แสงเขาไม่ค่อยดีนะคะ จะออกมืดหน่อย เลยออกมาได้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ทั่วๆไปเลย มีอาหารเป็นอาหารอินเดียนะคะ มีแกง
हाँ, देख रहे हैं क्या क्या है।
ซับจี้ แกงถั่ว ที่เขากำลังตักนั่นก็แกงถั่วนะคะ แล้วก็ จานเต้าหู้นม แขกก็ตักกันเอาเองนะคะ อยากได้มากได้น้อย ชอมินก๋วยเตี๋ยวผัดแห้งนะคะ มีหลายอย่างอยู่ เขาก็จะจัดเป็นเซตใส่หม้ออุ่นร้อนไว้แบบอย่างนี้นะคะ แล้วพอเวลาอาหารมันพร่องเนี่ย คนเสิร์ฟเขาก็จะเอามาเติมเอง งานนี้ไม่มีคนคอยเสิร์ฟให้นะคะ ให้แขกตักกันเอง ตักแล้วก็ยืนกินไป บางคนก็เอาจานใหญ่มาตักเลย ก็ตักให้พอนะคะ แล้วก็กินจนหมด กินไม่หมด เหลือก็ทิ้งไป บางคนก็ชอบกินเป็นถ้วยเล็กๆ ก็ไปเอาถ้วยเล็กๆมาตักอาหารสักหน่อยนึง กินไปเรื่อยๆ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นถ้วยเล็กๆก็มี ใครชอบแบบนั้นก็ได้นะคะ แบบไม่อยากกินอะไรมาก ไม่ได้หมายความว่าทุกคนมาต้องแบบโอ้โห มุ่งหมายมากินอาหารในงานแต่งแบบจัดเต็มคาราเบลอะไรไม่ต้องนะคะ แล้วแต่ชอบเลย ทางนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย พวกสลัดผักนะคะ ผักต้ม ผักสด พร่องไปเยอะแล้วไม่มาเติมเลยเนี่ย
ये क्या बना रहे हैं? चाउमीन। हाँ, मंगोलियन।
ก๋วยเตี๋ยวก็ผัดเป็นรอบๆนะ คะหมดแล้วค่อยผัดต่อ
मंगोलियन क्या होता है? अच्छा, राइस नूडल।
ไม่มีมัน ชูเรียนฮะ
और ये क्या है?
อันนี้ก็จะเป็นจานพาสต้า
चलिए, बढ़िया है।
ใครอยากสั่งเป็นพวกพาสต้าก็ มีจัดให้นะคะ รสชาติไม่ confirm กินพาสต้าที่อินเดียนี้ต้องทำใจว่า รสชาติอาจจะเป็น แบบไหนก็ได้ ไม่สามารถคาดหวังได้นะคะ บางทีเราอยากกินแบบ อิตาเลียนเนี้ย ออกมาเป็นน้ำแกงมาเลย แม่เครียดค่ะ งานนี้ไม่อลังเท่างานที่ไป ของหลานที่รัฐชาคันนะคะ งานนั้นน่ะ น่าสนุกกว่า แล้วก็เนียบกว่า แต่ก็เอาเถอะมาแล้วก็